พรรคกัมพูชาประเทศกัมพูชาได้กลายเป็น Cambodia แล้วจริงๆไหม ซึ่งเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ต่อไปนี่คือภัยรอบนอกของประเทศไทยครับพวกเราวุ่นวายทั้งประเทศทั้งปัญหาภายในการเมืองภายในเนี่ยนายกรัฐมนตรีกระเด็น2คนนะพี่น้องครับ ปรากฏว่าสถานการณ์ขึ้นมาตอนนี้มีมือดีครับนะครับมีมือดีเปิดปาดหน้าเค้กแย่งบทเด่นไป สถานการณ์ตอนนี้แทนที่ทุกคนจะไปสนใจคุณอุ๊งอิ๊งสนใจฮุนเซนปรากฏว่าพรรคส้มพรรคก้าวไกลนะครับผมขออนุญาตใช้คำว่าพรรคก้าวไกลนะพี่น้องผมไม่สะดวกในการเรียกว่าพรรคประชาชนนะเพราะว่าผมไม่อยากพาดพิงถึงประชาชนคนดีๆคนอื่นนะครับถ้า ผมพูดไปขอให้พี่น้องเข้าใจตรงกันนะว่าผมหมายถึงพรรคส้มหรือพรรคก้าวไกล ผมจะขอใช้สองคำนี้นะครับผมไม่อยากใช้คำว่าประชาชนครับนะครับปรากฏว่าไอ้พวกพรรคส้มพรรคก้าวไกลดันมาแย่งซีนเขา นะ พี่น้องก็คงจำได้ครับตอนแรกขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่เกิดปัญหากับกัมพูชาเนี่ยนะ พวกก้าวไกลก็พากันแย่งซีนครับดาหน้ากันออกมาบอกว่า ต้องคืนอำนาจจากทหารที่ทหารเขาพากันประกาศกฎอัยการศึกนะพวกก้าวไกลนะพี่น้องเป็นคนเรียกร้องบอกว่าให้ยกเลิกกฎอัยการศึกแล้วคืนอำนาจ การรักษาการชายแดนให้ รัฐบาลพลเรือน คืนอำนาจให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทย พวกเราก็เอะใจแล้วเอ๊ะอะไรวะ แทนที่มันจะเข้าข้างทหารไทยเข้าข้างฝ่ายความมั่นคง ธรรมชาติของพรรคฝ่ายค้านพี่น้องครับถ้ามันเป็นฝ่ายค้านกันจริงๆเนี่ยนะ ถ้าไม่ว่ารัฐบาลทำอะไรเขาจะต้องค้านไว้ก่อนครับธรรมชาติของพรรคฝ่ายค้าน เพราะนี่คือกระบวนการเขาเรียกว่า balance and check นะครับ นี่คือกระบวนการทางประชาธิปไตยพรรคฝ่ายค้านมีหน้าที่ในการตรวจสอบและถ่วงดุลครับพี่น้องครับพี่น้องคนไทยพี่น้องคนกัมพูชาครับ นะครับ ทราบว่ามีพี่น้องทางสปป.ลาวมาฟังเราด้วยนะครับก็สบายดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พวกเราสามประเทศนี้ฟังภาษาไทยเข้าใจกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมขออนุญาตนำเสนอเป็นภาษาไทยครับพี่น้องครับเห็นไหมล่ะ เพราะว่าระบอบประชาธิปไตยนะเป้าหมายมันก็คือต้องการให้มีการตรวจสอบและถ่วงดุลเพราะฉะนั้นนะพรรคฝ่ายค้านนะสมมติฐานของเขาก็คือต้องมองในโลกในแง่ร้ายว่าฝ่ายรัฐบาลมันต้องโกง มันต้องสร้างปัญหามันต้องสร้างความเสียหายพรรคฝ่ายค้านเนี่ยจะต้องตรวจสอบค้านเอาไว้ทุกอย่างครับ ค้านเอาไว้ทุกอย่างจนกระทั่งพรรครัฐบาลน่ะสามารถยืนยันแถลงไขตรวจสอบแก้ไขอะไรได้จนโปร่งใส พรรคฝ่ายค้านถึงจะปล่อยไปพรรครัฐบาลก็ทำงานได้ตามปกติครับ นี่คือหลักการที่ไม่ว่าประเทศไหนเขาก็ทำกันนะครับซึ่งมันพิสดารที่ประเทศไทยครับเพราะว่า แทนที่พรรคฝ่ายค้านจะตรวจสอบรัฐบาลมันดันมาด่าทหารมันด่าข้าราชการของเราบอกว่าเอาอำนาจคืนให้รัฐบาลไป <laughs> นะครับ พวกเราคนใดก็งงกันเอาตกลงมึงเข้าข้างใครวะมึงเข้าข้างรัฐบาลทำไมมึงไม่ตรวจสอบเขา นะแล้วเราจะว่ากันต่อไปว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ นะครับปรากฏว่าไปกดดันทหารให้คืนอำนาจให้รัฐบาลก็ทำไม่ได้มุกแป๊กไปพรรคก้าวไกลมันก็มาต่อครับนะครับยังไม่ยอมเลิกง่ายๆครับ นะครับต่อมาปรากฏว่าเมื่อวันที่28พฤษภา 28มิถุนาที่ผ่านมาพี่น้องครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเขาลงถนนไปชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พี่น้องทางกัมพูชาพี่น้องทางสปป.ลาวครับเขาไปประชุมกันที่กรุงเทพมหานครเมืองหลวงประเทศไทยครับ นะครับคนก็ไปช่วงแรกๆก็ไม่เท่าไหร่ครับนะเห็นเพจของพวกก้าวไกลพวกส้มทั้งหลายก็มาปรามาสเขาโอ้ยคนมาแค่นี้เองนะครับปรากฏว่ามันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็มันร้อนครับประเทศไทยครับปรากฏว่าพอตกบ่ายตกค่ำลงมาโอ้โหคนเต็มลานอนุสาวรีย์ชัยอ่ะ ใหญ่ชิบหายพี่น้องถ้าทางประเทศอื่นถ้าเคยเข้ามาประเทศไทยก็น่าจะนึกภาพออกเนาะว่าอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยมันก็น่าจุคนได้หลายหมื่นเลยนะพี่น้องครับอาจจะถึงแสนนะ ปรากฏว่ามันเต็มจนล้นนะ เห็นไหมล่ะ เขาก็ไปชุมนุมกันเป้าหมายที่เขาไปเนี่ยเขาก็แถลงการไว้3ข้อชัดเจนนะไอ้พวกไปชุมนุมเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะพี่น้องครับ มันก็มีหลากหลายมันไม่ได้มีการจัดตั้งแน่นอนครับนะครับมีคนไปชุมนุมหลากหลายมีตั้งแต่รุ่นใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ลงมาคนหนุ่มคนสาวเยาวชนก็มีไป นะ แล้วก็บอกเอาไว้ครับธรรมชาติของที่ไปชุมนุมแบบนี้นะมันมีแต่คนกรุงเทพส่วนใหญ่นะ ผมบอกได้เลยครับคนกรุงเทพเนี่ยซื้อไม่ได้ มันไม่มีใครเอาเงินไปจ้างคนกรุงเทพไปประท้วงได้ นะอันนี้ก็ต้องว่ากันตรงๆเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะจ้างไปชุมนุมอนุสาวรีย์ชัยนะครับถ้าจะจ้างไปนี่ผมว่าหัวละหมื่นเขาจะไปไหมอ่ะ <laughs> พวกกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเขาไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วที่เขาไปเรียกร้องน่ะเขาเรียกร้องแค่3ข้อเท่านั้นนะ พี่น้องประชาชนทุกท่านครับพี่น้องต่างจังหวัดเราครับไอ้ที่เขาไปชุมนุมกันน่ะเขาเรียกร้อง3ข้อ1เขาขอให้คุณอุ๊งอิ๊งลาออกนะครับข้อ2เขาขอให้พรรคร่วมน่ะถอนตัวความหมายก็คือให้ลอยแพอุ๊งอิ๊งกันละนะ แล้วข้อ3น่ะเขาไปรวมกันเพื่อให้กำลังใจทหารไทย นะทหารของเราลูกหลานของเราเนี่ยเขาไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายโน่นชายแดนไล่มาตั้งแต่น้ำยืนอุบลต่อแถวกันเข้ามาตอนนี้ทหารตั้งมากตั้งหลายเพื่อนผมเนี่ยนะครับพวกนายทหารอยู่ค่ายศรีพัชรินทร์ขอนแก่นเนี่ย ตอนนี้มันก็ไม่อยู่บ้านสักคนมันไปกันหมดแล้ว <laughs> ครับมันพาลูกน้องมันไปกันหมดแล้วไปอยู่ชายแดนไม่รู้จะได้กลับวันไหนเห็นไหมล่ะ นี่มันเป็นอย่างนี้ครับเขาไปกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นน่ะพวกเราที่เขาไปพี่น้องคนไทยที่เขาไปชุมนุมอนุสาวรีย์ชัยน่ะเขาก็ต้องแสดงพลังให้กำลังใจทหารทหารอยู่ที่นั่นเขาก็ดูไลฟ์สดดูถ่ายทอดดูคลิปต่างๆนานามันก็เกิดกำลังใจเห็นไหมล่ะคนเรานี่สำคัญที่สุดนะแรงบันดาลใจแรงกำลังใจนี่ถึงเราไม่สามารถไปช่วยสู้ช่วยรบอะไรได้ถึงเราไม่ได้เอายางรถยนต์ไปให้แต่การไปแสดงพลังตรงนั้นมันก็ทำให้คนอยู่แนวหน้ามันอุ่นใจขึ้นมาพี่น้องครับเห็นไหมล่ะมันเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันไม่มีข้อไหนที่เขาบอกว่าให้ทหารมารัฐประหารยึดอำนาจนะ ปรากฏว่าที่เขาอยู่กันนั่นน่ะแกนนำก็มีตั้งมากตั้งมายใครอยากขึ้นไปปราศัยก็ขึ้นไปพูดนะครับก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไรมีคุณสนธิลิ้มทองกุลแกพูดอยู่ประมาณไม่เกิน5 วินาที สิ่งที่แกพูดไปก็คือแกบอกว่า มีคนบอกว่าทำไมผมไม่ฟ้องทหารแกบอกผมจะไปทำอะไรได้ใครจะไปบังคับทหารได้เขาอยากปฏิวัติหรือไม่ปฏิวัติอะไรก็เรื่องของเขานะ คุณสนธิก็บอกอยากทำอะไรก็ทำไปผมไม่เกี่ยว นะแต่ว่าต้องบอกนะว่าถ้าทหารปฏิวัติน่ะขอเอาคนเก่งๆมาเป็นรัฐมนตรีนะไม่เอานะที่จะเอามีแต่นายพลมาทั้งหลายแล้วทำอะไรไม่ได้นะ แกพูดแค่นี้ครับ มันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรครับพี่น้องไปหาฟังที่ไหนก็ได้ใครก็ไปย้อนฟังตรงไหนก็ได้ครับที่พ่อใหญ่สนธิแกพูดนะแกไม่มีหรอกแกไม่เคยพูดอะไรที่เรียกร้องให้ใครมารัฐประหารเลย แล้วในที่ประชุมอนุสาวรีย์ชัยมันไม่มีใครพูดเลย ไม่มีเลยคำว่ารัฐประหารนี่ไม่เกี่ยวอะไรกับอยู่ตรงนั้น นะครับไม่เกี่ยวอะไรกับ การชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัย แต่ปรากฏว่า สถานการณ์พลิกครับพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลออกมาตีโพยตีพายพูดกันใหญ่เลยแบบนี้แหละมันเรียกร้องรัฐประหาร ด่าเขาด้อยค่าเขาด่าพวกประชาชนทุกคนที่เขาไปชุมนุมน่ะ หาว่าเขาเนี่ยหาเรื่องให้ทหารมายึดอำนาจ หาเรื่องให้ทหารมีข้ออ้างในการรัฐประหาร ซึ่งพวกเราก็งงกันนะมันตรงไหนวะ <laughs> มันทำได้ง่ายขนาดนั้นเหรอวะแค่คนไปชุมนุมกันแค่100,000นี่สามารถสั่งให้ทหารไทยออกมารัฐประหารได้เนี่ยมันจะง่ายเกินไปไหม สมัยลุงตู่กว่าจะออกมารัฐประหารได้เนี่ยสู้กันไปเป็นปี พี่น้องครับพวกเป่านกหวีดเดี๋ยวโอ้โห สาหัสสากรรจ์ถึงขั้นฝ่ายเสื้อแดงก็ขนกันขึ้นมาเกือบได้ปะทะเกือบที่คนไทยได้ฆ่ากันนะพี่น้องครับ ถ้ามันไม่สาหัสมันไม่รุนแรงขนาดนั้นทหารเขาไม่กล้าออกมาหรอกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่พรรคเพื่อไทยก้าวไกลเอามาตีโพยตีพายจะรัฐประหารจะรัฐประหารจะรัฐประหารแปลว่าอะไรแปลว่าพวกมึงกำลังเบี่ยงประเด็น พวกมึงกำลังจะเบี่ยงประเด็นเอาคำว่ารัฐประหารมาข่มขู่คนไทย ด้อยค่าคนที่เขาไปพากันไปชุมนุมอยู่ตรงนั้น ทั้งที่หัวใจสำคัญตรงนั้นคือเขามาเชียร์ทหารเข้าใจไหมเขามาเชียร์ทหารไทยโน่นอยู่ชายแดนโน่น เขาไปเชียร์อยู่ตราดอยู่สระแก้วโน่นอยู่อุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์โน่นที่เขาไปเชียร์น่ะ นะ หรือว่ายังไงหรือว่าอยากจะให้เขาไปร้องเพลงชาติกันอยู่ชายแดนเหรือมันไม่ใช่ผีบ้านะพี่น้องครับจะเฮโลกันไปร้องเพลงชาติอยู่ตามเมืองพรมทำไมไปตีกันกับไอ้พวกจัดตั้งนักท่องเที่ยวกัมพูชาทำไมมันไม่ได้ประโยชน์อะไร นะครับเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตอธิบายให้พี่น้องคนไทยทุกท่านที่พากันอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพด้วยนะ ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ว่าอะไรเกี่ยวกับรัฐประหารเลยไม่มีไอ้พวกที่อนุสาวรีย์ชัยไม่มีคนไหนเขาต้องการรัฐประหารทั้งนั้นยุคสมัยนี้ใครมันจะต้องการทหารรัฐประหารแล้วทหารเขาก็ไม่มีทางออกมารัฐประหารเขาไม่ใช่ผีบ้าจะออกมารัฐประหารทำไม ไอ้ที่ทหารไทยพวกนั้นน่ะ พากันไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ชายแดนน่ะ ไม่รู้กัมพูชามันจะบ้ายิงมาเมื่อไหร่นะ ทหารไทยที่พากันไปอยู่นั่นน่ะ เพื่ออะไร เพื่อปกป้องประเทศไทย เขายอมไปตายเพื่อให้ประเทศไทยอยู่รอด เพื่อให้ประเทศไทยเจริญพัฒนา แล้วเขาจะมาปฏิวัติให้ประเทศไทยมันจะเสื่อมลงไปทำไม ถ้ามีใครยึดอำนาจขึ้นมานะพี่น้องครับ ปัญหาก็จะตามมา พวกฝรั่งต่างๆ นานาก็จะคว่ำบาตรเรา อเมริกาที่เคยขึ้นภาษีเรา 39% มันจะขึ้นมากลายเป็น 30 49 เท่ากัมพูชา เห็นไหมล่ะ สินค้าต่างๆ นานาที่เคยซื้อจากประเทศไทย พวกฝรั่งมันก็จะคว่ำบาตรไป ประเทศไทยเศรษฐกิจก็จะเดือดร้อน ลำพังตอนนี้ก็แย่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะทหารเขาจะออกมาซ้ำเติมทำไม เห็นไหมครับ มันไม่มีใครหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกก้าวไกลก็พยายามจะปั่นรัฐประหาร รัฐประหาร รัฐประหาร ปรากฏว่ามันก็เลยแป๊กซะ คนไทยทั้งประเทศออกมาด่าว่ามึงเป็นบ้าหรือไง ใครจะมารัฐประหารวะ นะ เพราะฉะนั้นพวกเราสบายใจครับ ไอ้คำว่ารัฐประหารน่ะเป็นแค่มุกของพวกก้าวไกลเพื่อไทยเอามาใช้หาเสียง เอามาล้างสมองพวกเรา ให้พวกเราบ้าคลั่งขึ้นมา ให้เราหันมาเกลียดทหารเหมือนเดิม ปัญหาตอนนี้น่ะ จากที่ผ่านมา 4-5 ปี ตั้งแต่ยุคสมัยลุงตู่น่ะ พวกเพื่อไทยก้าวไกลน่ะมันล้างสมองคนไทยให้เกลียดทหารนะครับ ถึงขั้นไอ้พิธามันบอกว่าทหารมีไว้ทำไมนั่นแหละนะ แต่ว่าพอมายุคสมัยนี้มันมีเรื่อง มีคดีความ มีเรื่องปะทะกันกับกัมพูชานะ ปรากฏว่าพวกเราคนไทยน่ะ กลับมาเปิดใจให้กองทัพ ตอนนี้นะพวกเราแบบ โอ้โห ทุกคนรักทหาร ทุกคนเชียร์ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ทุกคนมีแต่คนให้กำลังใจน่ะ เห็นไหมล่ะ ที่คุณบุ๋มปนัดดาไม่รู้แกกลับกรุงเทพหรือยังนะ ก็เห็นโพสต์ในเฟซแก แกยังไปทำห้องน้ำช่วยทหารกันอยู่เลย อยู่ชายแดนน่ะ นะ ไม่รู้เขาได้กลับมากรุงเทพกันหรือยังนะ ไอ้พวกที่คนไทยที่พากันไปทำกับข้าว เลี้ยง เอายางรถยนต์ไปให้ เอาอะไรไปให้ ไปดูแลกันอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ ปรากฏว่าพวกเราคนไทยน่ะ พากันเปลี่ยนใจครับ เปลี่ยนใจกลับมาศรัทธากองทัพไทยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าพี่น้องครับ นี่คือนิมิตหมายที่ดีมากๆ นะครับ นิมิตหมายที่ดีมากๆ ของประเทศไทย เอ้า มันจะมาใส่ร้ายอะไรกูอีกเนี่ย มันจะมา report ผมอีก <laughs> โอ้โห พี่น้องครับ พี่น้องฟังกับผมอยู่นะครับ พี่น้องครับ ผมมี TikTok อีกช่องหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าถูกบล็อกอีกแล้ว <laughs> โอ้ย กูละเชื่อเลย พี่น้องเป็นพยานให้ผมนะ ว่าผมได้พูดอะไรที่มันเสียหายใครไหมเหรอ ผมพูดแค่นี้มาบล็อกกูอีกแล้ว โอ้ย นะ กูละยอมเด้อเว้ย นะครับพี่น้องครับอ่ะไม่เป็นไรครับนะบอกแล้วว่ากูไม่เลิกหรอกยิ่งพวกมึงมาแย่กูอย่างนี้นะกูยิ่งขยันนะพี่น้องครับเราก็อยู่กันต่อไปครับพี่น้องครับโอ้โหมีคนตั้งมากมายนะเราไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องเราที่เขาไปอนุสาวรีย์ชัยเขาลำบากกว่าเราอีกตั้งมากตั้งมาย นะเขาทนแดดทนฝนเขายังทนได้ ทหารไทยของเราไปเสี่ยงตายอยู่ชายแดนเขายังอยู่ได้เพราะฉะนั้นนี่ผมนี่สบายมากครับแค่ถูกพวกมันมาถล่มช่องปิดช่องแค่นี้นะมึงปิดไป พังของกูได้กูก็สร้างใหม่วะอะไม่มีปัญหาหรอกเอามึงมาถล่มกูเลยก้าวไกลเพื่อไทยไอ้ห่าภาษาพูดแค่นี้นะมันก็มาปิดช่องโอ้ นะพี่น้องเป็นพยานให้ผมเลยครับที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี่ report ผมความของผมอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรครับนี่คือคำต่อมาที่พรรคก้าวไกลพยายามจะปั่นแต่พวกมันทำไม่สำเร็จคือคำว่าต่อต้านรัฐประหารน้องครับ มุกแปกครับต่อมาล่าสุดครับ มาเรียกร้องตอนนี้กำลังมาเรียกร้องครับ ให้ต่อต้านศาลรัฐธรรมนูญ พี่น้องครับ ต่อต้านศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคุณอุ๊งอิ๊งมาตอนนี้เนี่ยพวกก้าวไกลก็พากันออกมาดิ้นรนกันใหญ่นะครับ ตอนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเพื่อไทยก็สลับมือกันนะครับเดี๋ยวก้าวไกลเดี๋ยวเพื่อไทยเดี๋ยวแดงเดี๋ยวส้มสลับไปมาปรากฏว่าตอนนี้ก้าวไกลแม่งไม่รอละกูโซโล่เองเลยครับเป็นแกนนำเลยครับพี่น้องดูนะครับใน TikTok ใน Facebook ใน YouTube ต่างๆนานาพี่น้องจะเห็นว่า อินฟูของก้าวไกลดาหน้ากันออกมานะครับเขากำลังสถาปนาคำถามขึ้นมานะครับว่า ทำไมศาลรัฐธรรมนูญแค่9คนถึงมีอำนาจมากกว่า คนที่กาพรรคเพื่อไทย10ล้านและคนที่กาพรรคก้าวไกลถึง14ล้าน รวมกันได้24ล้านพี่น้องครับทำไมศาลรัฐธรรมนูญแค่9ท่านแค่9ท่าน ทำไมถึงมีอำนาจมากกว่า นะตอนนี้แหละเขากำลังจะรณรงค์กัน คำนี้แหละจะต้องถูกตีต่อไปนี่จะเป็นเรื่องใหญ่ต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วน่าเสียดายก้าวไกลมึงไม่น่ารีบปิดช่องกูเลยวะ IO ก้าวไกล จงฟังมานะถือว่าอาจารย์ให้พรแล้วกันนะกูเป็นครูบาอาจารย์นี่เป็นอาจารย์พราหมณ์เนี่ยนะกูจะให้พรพวกมึงเดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจ ว่าทำไมศาลรัฐธรรมนูญ9ท่าน ถึงมีความสำคัญถึงสามารถตัดสินอนาคตของอุ๊งอิ๊งได้ ทำไมถึงมีความสำคัญไม่ได้ด้อยไปกว่า คนที่กาพรรคแดง10ล้านท่านนะครับแล้วก็กาพรรคก้าวไกลอีก14ล้านทำไมมันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นะครับ